สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube บอง√ ดำแต่ง Indy ทุกท่านครับผม กลับมาจากนันทวันออนทัวร์ก็มาลุยงาน <laughs> ส่วนตัวครับ งานส่วนตัวงานของที่บ้าน กลับมาถึงก็ฝนตกหนักมากครับ นี่ครับดู วันนี้วันที่ 4 ครับ ผมกลับมาจากสมุทรปราการเนาะ กลับมาถึงเมื่อเช้ามากับแอดมินเสือ ก็เสร็จงานที่สมุทรปราการ แล้วก็ออกเดินทางกันมาเลย2 คน มากับแอดมินเสือ2 คนก็ออกเดินทางประมาณ6 ทุ่มนิดๆเที่ยงคืนนิดๆมาถึงบ้านผมก็ประมาณ7 โมง 7 โมงครึ่งครับ แล้วก็แอดมินเสือก็กลับบ้าน ก็ได้ข่าวว่าไปลงถนนตรงแถวแถวไออะไรนะตำบลจันดุมบ่ผมเพิ่งเปิดเฟซพอดีเน็ตผมหมดผมอยู่เน็ตผมหมดต้องใช้ Wi-Fi ที่บ้าน หลับยาวครับมาถึงแล้วหลับยาวตื่นมาก็เห็นแอดมินลงแอดมินเสือลงเนาะลงข้างทางนิดนึงดีนะที่มันไม่ลึก ก็ขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เวลาเดินทางไม่ไหวก็จอดพักกันดีกว่า พักสักงีบนึงสักนิดหนึ่งก็ค่อยเดินทางต่อ ดูครับนี่ อีกถ้าพรุ่งนี้ตกอีกก็น่าจะเริ่มพากันไถกลบครับ ผมอยู่ที่ทุ่งนานะ อยู่ที่ทุ่งนาครับ มาไล่สมุนครับนู่นเห็นไหมครับนี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ กลับกล้องแป๊บหนึ่งนี่แหละครับที่ผมไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ตลอดงานที่ไปถ่ายนันทวันนะครับ เหตุผลของผมก็คือนี่ต้องมาไล่ลูกสมุน <laughs> ไล่ลูกสมุนเข้าคอกครับ ถ้าวันไหนผมไม่ได้ไปถ่ายนันทวันตอนกลางวัน ผมก็จะไปกลางคืนก็คือไล่พวกเขาเข้าคอกก่อน แต่ถ้าวันไหนผมไปถ่ายทีมงานนันทวันตอนกลางวันเนี่ย ผมก็จะต้องรีบกลับมานี่ฮะเพราะคุณพ่อแกเดินไม่สะดวกแล้วครับ ก็เลยต้องอยู่ดูแลต่อ อันนี้เป็นผลงานของคุณพ่อนะครับ ที่แกเลี้ยงมาเรื่อยๆสะสมมาเรื่อยๆครับ ก็เลยได้เยอะขนาดนี้ ตอนนี้แกสุขภาพไม่ค่อยดีครับ ผมก็เลยต้องดูแลรับช่วงต่อดูแลให้แกนั่นแหละ แกผูกพันเนาะแกเลี้ยงมาตั้งแต่ผมเรียนจบ ผมเรียนจบ ลูกสาวน้องสาวผมเรียนจบ แกก็เริ่มเลี้ยงสะสมมาเรื่อยครับก็เลยเป็น จำนวนเยอะขนาดนี้ครับ36 37ตัวครับทั้งหมด ที่มี ส่วนมากผมก็จะใช้ชีวิตอย่างนี้ครับ เวลางานที่บ้านก็ต้องรีบมาก็ต้องรีบกลับมารับผิดชอบครับ เวลาไปถ่ายคลิปให้กับ FC ได้ชม ก็ต้องไปครับ ก็คือต้องจัดสรรปันส่วนเวลาให้เป็นนะครับ ก็อยากบอก FC แฟนคลับด้วย นี่ฮะ ว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ครับก็ทำอะไรก็แล้วแต่ก็ให้สู้ๆกันนะครับ ผมกลับมาอยู่บ้านโดยที่ไม่มีเงินติดตัวเลยนะอันนี้ผมพูดบอกผมกลับมาจากชีวิตโรงงานเหมือนกันครับ กลับมาเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วครับ ก็ไม่มีอะไรทำครับมาอยู่บ้านไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรใช้ ผมก็ดิ้นรนไป ทำนู่นทำนี่ครับ หนี้ผมก็มีนะ หนี้เยอะด้วยผมอะ ก็เลยต้องดิ้นรนทุกวิธีทางครับ ก็มาโชคดีที่ได้มาถ่ายนันทวันแล้ว FC ให้การตอบรับให้การ ติดตามอันนี้ผมต้องขอบคุณ FC มากๆครับขอบคุณจากใจจริงๆผมไม่คิดว่า FC จะให้การต้อนรับผมขนาดนี้เนาะ FC นันทวันทุกท่านเลย อันนี้ผมต้องขอบคุณจากใจนะครับ ผมจะ ขยันวิ่งไปถ่ายคลิป ลงทางช่องให้ FC ได้ชมเรื่อยๆแล้วครับผมไม่ทิ้งไปไหนหรอก การจัดสรร เวลาผมก็เริ่มจะลงตัวแล้ว ที่ไป on tour 2-3 งานเนี่ยถามว่าแล้วได้ใครมาดูแลตรงนี้ให้แทนผมให้ น้องชายครับน้องชายในหมู่บ้านนี่แหละ ช่วยดูแลแทนให้ 2-3 วัน ก็เลยวิ่งไปถ่ายคลิปที่งาน on tour ให้ FC ได้ชมกัน ได้ชมกันไม่พลาดเนาะ ส่วน เรื่องคลิป เนี่ย ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ถ่ายช่วงกลางคืนนะครับเพราะผม ต้องช่วยแอดมินเขาถ่ายภาพนิ่งนะครับ จริงๆผมก็อยาก ถ่ายบรรยากาศกลางคืนที่มีคนเต้นลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่นะครับไม่ใช่ว่าผมไม่อยากถ่ายแต่ว่า อุปกรณ์ของผมอ่ะมัน คือภาพมันชัดอยู่ครับแต่เสียงมันไม่ได้คือเสียงมันแตกโทรศัพท์ผมรับเสียงเบสหนักๆไม่ได้มันแตกพอฟังไปมันไม่เพราะอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ค่อยอยากถ่ายครับ ก็รอกันอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ รอกันอีกนิดนึง ผมคิดว่าถ้าอุปกรณ์ผมพร้อมนะ อุปกรณ์ในการถ่ายทำผมพร้อม แล้วถ่ายไปเสียงมันไม่แตกมันรับเสียงเบสได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายลงช่อง คิดว่าขอเวลาอีกสักประมาณ จะพูดไปก็อีกนานนะครับน่าจะประมาณปีหน้าแหละ เพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่มีงบประมาณมีทุนที่จะไปซื้ออุปกรณ์ตรงนั้นเนาะ ก็ ชมคลิปของผมก็ชมที่บรรยากาศการจัดเตรียมงานของทีมงานไปก่อนแล้วกันเนาะ ไอ้ส่วนบรรยากาศเนี่ยจะเป็นภาพนิ่งเดี๋ยวผมจะพยายามลงภาพนิ่งให้ชมกันส่วนถ้าอยากชมคลิปที่เป็นบรรยากาศ การเต้นตอนกลางคืนหรืออะไรเนี่ยมันจะมีช่องอยู่ครับมีช่องของแอดมินเสือร้ายลาซานนะครับแล้วก็ช่อง ของ หนึ่งดีไซน์อ่ะดีไลท์ครับดีไลท์ช่องมีเดียชาแนลอะครับลองไปติดตามดูเด้อ ช่องนี้เขาจะเกี่ยวกับบรรยากาศกลางคืนเนี่ยการเต้นหน้าจอเนี่ยเขาจะถ่ายไว้อยู่เพราะเขามี iPhone เนาะ ผมใช้ Samsung แล้วเสียงมันแตกผมก็เลยไม่อยากจับจุดนี้ ให้แอดมินเขาทำดีกว่าผมก็ช่วย Samsung ของผมมันช่วยเรื่องภาพ นิ่งได้พอสมควร ผมก็จะช่วย แอดมินเขาถ่ายภาพนิ่งบรรยากาศซะมากกว่าเนาะก็อดใจรอครับ อดใจรอ อีกนานอยู่นะอีกนานอันนี้ต้องขออภัยจริงๆเพราะบางท่านเขาอยากชมภาพบรรยากาศ สาวๆเต้นเนาะกับ แฟนคลับ FC นันทวันเต้นเนี่ยผมก็เข้าใจอยู่นะผมก็อยากทำให้ แต่ว่าอุปกรณ์มันไม่พร้อมแล้วก็เสียงมันไม่ได้ มันก็เลยยังไม่อยากทำจุดตรงนั้นเนาะแต่จริงๆก็คืออยากทำมากแต่ว่าก็ต้องรอให้อุปกรณ์ของตัวเองพร้อมก่อน ดูบรรยากาศครับ พรุ่งนี้น่าจะมาอีกนะฝนนะผมดูแล้ว พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าน่าจะถึงวันที่6วันนี้วันที่4 4 5 6น่าจะอีกประมาณ2วัน ทีมงานวัดนันทวันก็น่าจะ ทำงานลำบากกันนิดนึงเนาะช่วงนี้เปียกแฉะ วันนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่าหน่วย12ล้อไปลงที่ไหน <laughs> ยังไม่ได้ทักไปถามทีมงานเลย ว่ามาก็เหนื่อยมากครับมาจากงานออนทัวร์นี่ เหนื่อยแล้วก็สลบตั้งแต่เช้ามาถึงบ้านแต่เช้าแล้วก็สลบเลยสลบยาวมาถึงประมาณบ่ายโมงตื่นมาอีกที อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ ทักทายกับบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ กับอีกหนึ่งงานมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ว่าผมทำอะไรอยู่บ้านกลับมาบ้านทำอะไรนี่แหละชีวิตของผมก็ประมาณนี้แหละครับลูกทุ่งลูกทุ่ง ลุยลุย แบบนี้แหละครับอ่ะเอาเป็นว่าขอบคุณทุกการติดตามจาก FC แฟนคลับนันทวันทุกท่านเลยอันนี้ขอบคุณจากใจผมเลยนะขอบคุณจากใจผมมาก เพราะผมไม่คิดว่า FC แฟนคลับนันทวันจะให้การต้อนรับผมขนาดนี้ อันนี้ขอบคุณมากจริงๆจากใจครับผมค่อยเจอกันคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวผม จะขยันวิ่งไปถ่าย กับสิ่งที่ FC รักนั่นก็คือนันทวันภาพยนตร์ให้ FC ได้ชมกันเยอะๆและเรื่อยๆตลอดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ